พาท่านผู้ชมไปต่อกันที่ประเทศเวียดนามครับล่าสุดนี้มีบริษัทที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งของอังกฤษครับออกมาคาดการณ์ว่าจำนวนของคนที่รวยมากในประเทศเวียดนามนั้นจะมีอัตราการขยายตัวสูงที่สุดภายในทศวรรษหน้าครับ บริษัทที่ชื่อว่า Knight Frank รายงานครับว่าจำนวนผู้ที่มีรายได้สูงมากหรือมีตัวย่อว่า UHNWI ซึ่งหมายถึงบุคคลที่มีสินทรัพย์สุทธิมากกว่า 30 ล้านดอลลาร์หรือราว 1,060 ล้านบาทของประเทศเวียดนามในปีที่แล้วมีจำนวนทั้งสิ้น 200 คนครับและคาดว่าจะเพิ่มเป็น 540 คนภายใน 9 ปีข้างหน้าหรือเพิ่มขึ้น 170% ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดในโลก และในช่วงเวลาเดียวกันจำนวนของเศรษฐีหรือ HNWI ซึ่งหมายถึงบุคคลที่มีทรัพย์สินสุทธิ 1 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปหรือว่า 35 ล้านบาทของเวียดนามในปีที่แล้วจะเพิ่มขึ้นจาก 14,300 คนเป็น 38,600 คนในช่วง 9 ปีข้างหน้าครับส่วนมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินพันล้านดอลลาร์ขึ้นไปปรากฏว่าที่เวียดนามมีแค่คนเดียวครับแต่คาดว่าในอีก 9 ปีข้างหน้าหรือว่าปี 2569 จะเพิ่มเป็น 3 คนครับ ธนาคารโลกหรือว่า World Bank ระบุว่าเศรษฐกิจเวียดนามในช่วง 25 ปีที่ผ่านมานั้นโดดเด่นครับเมื่อดูจากการปฏิรูปทางเศรษฐกิจและการเมืองและคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตของ GDP ประมาณ 6% ต่อปีไปจนถึงปี 2563 ครับ